ประตูเงินล้านยังทางด้านนาพนาชัย
มาตรงกลางแถวสองมาปั๊บโอ้สองมาปั๊บโอ้โห ไปแล้วก็ของบรรณชัยมีช้างลองเปิดขึ้นมาครับยกไปดูโอ้โหโคตรแม่นเลยโอ้โหมาคุกดินครับ เออไม่จับเวลาเองไปถามทำไมอ่ะ ล็อก แล้วเดี๋ยวมารับไปส่งเลยชื่อได้เลยครับหรือว่าพร้อมแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว ดูตะการแหวกขวาแหวกขวาซ้ายแหวกขวาซ้ายลูกนี้เซฟ ก็มือประตูพนชัย ปรา ปราบเอา ตูมโอ้โห
ประตูเงินล้านยังทางด้านนาพนาชัย